แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะในชามนะคะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะเปิ้ลใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ นะคะเปิ้ลใช้น้ำตาลวานิลานะคะ1ซอง แทนกลิ่นผสมอาหารนะคะ จากนั้นคนให้ทุกอย่างกระจายตัวเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใช้เนยแช่เย็นนะคะ จากนั้นนะคะสามารถใช้นิ้วมือนะคะบี้เนยกับแป้งให้เข้ากันนะคะ หรือจะใช้ ที่ตัดแป้งก็ได้นะคะ ตัดเนยนะคะ กับแป้งให้เข้ากัน นะคะ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วบี้เนี่ยมือเราร้อนเนี่ยเนยอาจจะละลายได้นะคะ เราไม่อยากให้เนยละลายนะคะ เนื้อจะคล้ายๆทรายเปียกๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะน้ำเย็นจัดค่ะ 30 กรัมนะคะ ค่อยๆราดลงไปค่ะ แล้วใช้มือคลุกให้เข้ากันค่ะ นะคะ เขาจะเป็นเนื้อเหมือนทรายเปียกๆนะคะ ใครมีเครื่องปั่นใส่ทุกอย่างลงไปแล้วปั่นเลยค่ะ นะ ปั่นเนยจนละเอียดแล้วค่อยใส่น้ำค่ะ จากนั้นก็คลุกนะคะ นะ จากนั้นบีบเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นนะคะ ระหว่างที่เราเตรียมผลไม้ เพื่อไม่ให้เนยละลายนะคะ ปูพลาสติกแรปนะคะ หรือกระดาษไขก็ได้นะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ วางแป้งลงไปนะคะ จากนั้นนำแช่เย็นนะคะ เพื่อไม่ให้เนยละลายค่ะ จากนั้นนะคะเรามาเตรียมในส่วนของผลไม้นะคะ เปิ้ลใช้สตรอเบอรี่นะคะ ราสเบอรี่แล้วก็แบล็คเบอรี่นะคะ ใคร ไม่มีราสเบอรี่หรือแบล๊คเบอรี่ก็ใช้สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ได้นะคะ เชอร์รี่ได้นะคะ หรือผลไม้อื่นๆนะคะ โรยน้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ ชิมผลไม้ก่อนนะคะ ว่ารสชาติเขาไปทางเปรี้ยวหรือไปทางหวานนะคะ จะได้กะน้ำตาลและน้ำมะนาวถูกนะคะ เปิ้ลใช้น้ำมะนาวนิดเล็กน้อยค่ะ นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นะคะ เมื่อคลุกผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาผลไม้ไปแช่เย็นค่ะ แล้วเรามารีดแป้งกันค่ะ ตอนนี้นะคะให้วอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะ เราจะมารีดแป้งกันนะคะ เตรียมแป้งสำหรับทำแป้งนวลเอาไว้ด้วยนะคะ โรยแป้งเล็กน้อยลงกระดาษรองอบนะคะ เปิ้ลจะรีดบนกระดาษรองอบเลยนะคะ ใครใช้กระดาษไขก็รีดบนกระดาษไขนะคะ ทาแป้งเล็กน้อยค่ะ นำแป้งที่เรา แช่ไว้นะคะมาวาง นะคะ กดให้เขาเป็นกลมทรงกลมๆนะคะ เวลารีดเราจะได้เป็นกลมๆ ปิดด้วยกระดาษไขหรือฟิล์มนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดนะคะ จากนั้นรีดค่ะ ใครมีพิมพ์พายใช้พิมพ์พายได้นะคะ รีดแล้วก็กรุลงพิมพ์ ใครไม่มีก็ทำแบบเปิ้ลได้นะคะ นะจริงๆเปิ้ลก็มีพิมพ์พายนะคะ แต่ว่าอยากจะทำให้สำหรับคนที่ไม่มีพิมพ์ดู นะคะ ว่าไม่มีพิมพ์ก็ทำได้ ตรงไหนที่ไม่ค่อยกลมนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะตัดนะ ตัดมาปะเขา นะคะ เราปะได้นะคะ ปะแล้วเรารีดตรงที่เราปะให้นะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะนี่ นะ ตรงที่เราปะเอาไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ก็กลมๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะใส่ผลไม้ที่เราทำเอาไว้ค่ะตรงกลางค่ะ ก็จัดเรียงความหงายให้สวยงาม จากนั้นนะคะพับขอบค่ะขึ้นมาค่ะ ค่อยๆยกนะคะ พับเป็นมุมๆนะคะ ถ้า พับไม่ขึ้นนะคะ เอาใช้ตรง ที่ตัดแป้งนะคะ แซะๆนิดหนึ่ง จากนั้นนะคะทาด้วยไข่1ฟองค่ะ แล้วโรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ยกวางบนถาดอบและนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะฉ่ำๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ